สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck เชฟครับ ตอนนี้เริ่มหลังนะครับ มือแรกก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ามี hand trap แค่ใบเดียวครับ เป็นทานเซียนนะ น่าจะพอใช้ได้นะ เพราะว่าทานเซียนอ่ะมันค่อนข้างชัวร์กว่าอุลาระกับแม็กซีนะ เพราะว่าทานเซียนอ่ะไม่โดนชี้นิ้วแน่ๆ ก็คือโอกาสที่จะ negate สำเร็จจะสูงกว่าพวกนั้น ใบอื่นครับ มีสปาเกตตี้นะ มีชี้ดาบด้วย เมนูครับ แล้วก็เป็นดวนครับ ตรงนี้ค่อนข้างครบนะถ้าเกิดเรารอดจากตาแรกไปได้ครับ แบบไม่โดนเขาตั้งบอร์ดที่ใหญ่มากเกินไปอ่ะ น่าจะพอได้นะ เพราะว่าของเราค่อนข้างครบมากๆ มีใบล่อใบหนึ่งแล้วก็ใบดวนเป็นใบเริ่มเล่น เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ไม่หนึ่งครับ ฝั่งข้ามครับ เปิดมาเป็น preparation นะครับ ก็ deck พิธีกรรมนะ ก็น่าจะกำลังฮิตเดี๋ยวนี้ ต้องรอดูครับว่าเขาจะ search ใครขึ้นมา search เป็นเบนเทนครับ ถ้าเป็นเบนเทนเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไดตอนน่ะจะลำบาก เพราะว่าเรามีทานเส้นแค่ใบเดียวครับ โอกาสที่จะหยุดได้อะ ค่อนข้างน้อยนะ ไปต่อครับ อ่ะ ตรงนี้ค่อนข้างอุ่นใจขึ้นมานิดนึงครับ เพราะว่าเป็นเชฟนะ deck เดียวกันครับ ก็ไปเที่ยวร้านคนอื่นบ้าง จะรู้เป็นยังไงนะ ก็เป็นเชฟครับ ใบจานป้า จานป้าครับทีวีเบนเทน ก็คือใส่เบนเทนครับ เบนเทนอ่ะมันก็ดีนะ เพราะว่า ถ้าเกิดมาโดนทีบิวมันจะ search เทพธาตุแสงไม่ชัวร์นะว่าเชฟธาตุอะไร เพราะว่าไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเชฟเป็นธาตุแสงก็จะดี เพราะจะ search เชฟได้ด้วย เอามาเล่นต่อ ตรงนี้ เป็นเลเวลหนึ่งครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เหมือนเดิม search จานเนี้ย แล้วก็ลิงเชครับ เบเท search chain หนึ่ง เลเวลหนึ่งเปิด search chain สอง รีโซครับ เปิดห้าใบ ใส่พวกเซตถ้วยด้วยนะ บางคนเขาก็ชอบเล่นนะ แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามัน จุกจิกนะ มันเหมือนจะเก่งก็จริงครับ แต่ว่าเหมือนเวลามันยืนอยู่สนามจริงๆอ่ะ มันจะค่อนข้างจุกจิกครับ ข้อจำกัดมันจะเยอะ มันจะห้ามเล่นมอเอ็กต้า ห้ามทำนู่นทำนี่อะไรของมันอ่ะ ก็แล้วแต่คนนะ บางคนเขาชอบก็เล่น เพราะว่ามันก็เป็น engine ที่เก่งใช้ได้อยู่ แต่นี่ชอบแบบเล่นง่ายๆมากกว่าครับ อะไรที่แบบง่ายๆนะ ตอนนี้เขาเปิดเจอฟิลครับ ค่อนข้างเก่งนะ แต่ฟิลเป็นไอดีด้วยรอย่อด้วย ใส่ใบเดียวเหมือนกัน อยากจะเล่น อยากจะได้บ้าง แต่ช่างมาครับ ตรงนี้ฟิล ฟิลก็แปลว่าเขาปักปุ๊บเขาได้ search counter ขึ้นมาครับ ซึ่งค่อนข้างอันตรายเลย เบเทครับ search เป็นดีไวเนอร์นะ อาจจะไม่ได้ search เป็นเชฟโดยตรง search เป็นดีไวเนอร์ขึ้นมาแทน เขายังไม่เสีย normal นะ เพราะงั้นเขาจะลง ดีไวเนอร์เพื่อโม่ต่อได้ครับ ตรงนี้ เลสลองครับ ฟิล search counter นะ ตามสูตร แล้วก็ฟิลครับ ยัดหนึ่งจวนหนึ่งเปลี่ยนมือ ยัดหกนะ จวนหนึ่งครับ แล้วก็ summon เป็นดีไวเนอร์ครับ ก็เหมือนปกติครับ deck พิธีกรรมครับ ตัวที่เก่งที่สุดคือดีไวเนอร์นะ เพราะงั้น ต้องไม่ให้เล่น ทานเซียนครับใบเลย ที่เราก็อุ่นใจไปนิดนึงละ โดยข้อต่อครับจานเนื้อนะ สองดาวครับถ้าโดน tribute ก็ยังได้สเปรย์เชฟอยู่เหมือนเดิม tribute เลย ลงเป็นสองครับ สองก็สเปรย์จะได้จิ้มหลังทีหนึ่งเป็นเอฟเฟกของมันนะแล้วก็ถ้าเกิดสเปรย์จากจานเนื้อจะได้เปลี่ยน Battle Position แต่ว่า เรายังไม่มีมอนครับเพราะงั้นไม่มีปัญหา แล้วก็รีเชครับ Diviner โดน tribute จะสเปรย์เทพ สองดาวหรือต่ำกว่าจาก deck ได้ และตรงนี้ครับน่าจะมือลั่นหรืออะไรก็ตามครับกดใช้เอฟเฟกนะหรือไม่ได้อ่านให้ดีก็ไม่รู้ กดเทคที่ว่าจิ้มครับ ใช่ไหมเป็น you can นะเลือกได้เลือกจะไม่จิ้มก็ได้แต่ว่าเขาก็กดที่จะเลือกนะเพราะงั้นก็กลายเป็นว่าบังคับจิ้ม field เลย ก็เป็นความผิดพลาดของเจ้าของ deck นะ ดีไวเนอร์ครับสเปรย์เชฟอ๋อเชฟธาตุมืดนะเป็นเทนเสิร์ตไม่ได้ก็ ถือว่าดีแล้วมั้ง เชฟสเปรย์ครับ search หนึ่งดาวขึ้นมือ search หนึ่งหรือ search เวท resist นะ ไปต่อครับ เป็นไดนามอนโดครับ ไอ้นี่ก็เหมือนเขาจะฮิตเกนเล่นกันนะแต่ว่ายังนึกไม่ค่อยออกว่ามันเล่นประมาณไหนจะเก่งนะแต่ว่า พอไม่ได้รู้จักไอ้หมอนี่แหละ นะครับเป็นสไปเอล เอลครับเอลชุบ ชุบสองขึ้นมาครับเพราะว่าไอ้นี่มันเลเวลสองใช่ไหมตรงนี้เขาเซตกับเคาน์เตอร์ละเคาน์เตอร์เงื่อนไขการใช้ครับ น่าจะต้อง control มอน พิธีกรรมนะเดี๋ยวหาก่อนอยู่นี่ อ่าถ้าเกิดเวทกับดักเอฟเฟกมอนสั่งใช้แล้วเขาต้อง control มอนอ่ะก็คือเขาชุบสองขึ้นมาครับเพื่อที่จะเปิดกับดักเคาน์เตอร์นะตรงนี้ค่อนข้างลำบากครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจั่วก่อน เข้า turn จั่วจั่ว field ครับมือนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่าบอกเขาไม่ได้แน่นมากแล้วเราก็จั่วมือมาดีมากๆครับเพราะงั้นเราต้องล่อเคาน์เตอร์ครับ เดี๋ยวเราใช้ เมนูก่อนเลยเพราะว่าชี้ดาบครับต้องเก็บไว้ใช้ที่มันสำคัญสำคัญนะไปใช้มั่วอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ใช้เมนูครับเพื่อล่อเคาน์เตอร์นะ แต่ว่าเขาก็ไม่เปิดให้เราครับ เราก็เอาเป็น สองกับสี่ขึ้นมานะเพราะว่าเดี๋ยวจะ search จานเนื้อเพราะเดี๋ยวสปาเกตตี้ครับจะ search จานปลาขึ้นมาเล่น ตรงนี้ในเมื่อเขา ไม่ยอมคืน negate ให้เราครับเราก็ต้องใช้ไม้แข็งนิดนึงนะ เราก็ชักดาบเลย ไม่จ่าย ชักดาบครับ remove กับดักเคาน์เตอร์ฝั่งเรานะครับและเอฟเฟกของชี้ดาบบอกว่า ประกาศชื่อการ์ดหนึ่งใบ remove การ์ดใบนั้นเสร็จปุ๊บ negate effect ของการ์ดใบนั้นครับเป็นทั้ง negate effect บนสนามแล้วก็เอฟเฟกที่แบบสั่งใช้อะไรเงี้ยก็คือ ไอ เคาน์เตอร์เนี่ยครับที่เขาเซตไว้ก็คือเปิดมามันก็จะโดน negate นะมันก็จะเน่าไปเลย ทีนี้เราก็ทางสะดวกครับไปต่อเลย ใช้เป็นสปาเกตตี้ครับแล้วก็ chain ต่อด้วยดวนเลย รีโซครับ เป็นเชฟนะ แล้วก็สเปรย์เชฟขนมหวานให้เขา แล้วก็เอฟเฟกของสปาเกตตี้ครับ เสิร์ฟจานปลาคู่กับเลเวลหนึ่ง เสร็จปุ๊บว่าต่อครับ เอฟเฟกเชฟครับ เมื่อ summon search ตรงนี้เขาใช้เป็นเอลครับ ชุบขึ้นมา ชุบเป็นไดนามอนโดเมื่อตะกี้ครับ อันนี้ก็กลายเป็นท่าใหม่นะ เพิ่งได้รู้ครับ ก็เดี๋ยวลอกไปเล่นบ้าง ไดนามอนโดครับ เมื่อมันสเปรย์ครับ จะสามารถชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนาม แล้วก็ monster พิธีกรรมในหลุมครับ เตะกลับเข้า deck เลยนะ ค่อนข้างรุนแรงใช้ได้เลย ก็ search ครับ แล้วก็เฟกไดนามอนโดครับ เมื่อ special ชี้หนึ่งใบบนสนาม แล้วก็หนึ่งใบในหลุมเขานะ พิธีกรรม เข้า deck ครับ ก็ไปไกลนะเชฟ ไม่เป็นไรครับ เพราะของเราค่อนข้างโอเคละ เล่นต่อครับปักฟิล ตรงนี้ของเราหมดแล้วนะ เพราะว่าเวทเราใส่มาแค่นี้ครับ แล้วก็ ใบเคาน์เตอร์ก็จากเราไปไกลแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวเราพิธีกรรมเลย หนึ่งดาวครับ แล้วก็เอฟเฟกของหนึ่งครับ เปิดห้าใบ หาของมาเล่นต่อบ้าง สปาเกตตี้ครับ อุระละ มีเชฟด้วย เบอร์เกอร์ แล้วก็ดวนครับ ตรงนี้ก็เอาเชฟขึ้นมือนะไว้เล่นต่อ แล้วก็ว่าต่อครับ เอฟเฟกเชฟครับ แปะเป็นเพนดูลัมเลย ตัวนี้ก็ถือว่าดีครับ ประหยัดนะ เพราะว่าต่อให้ไม่มีเชฟครับ เรายังมีดวนนะ ดวนที่รีมูฟครับ แล้วก็เล็งเป้าหนึ่ง สั่งแปลงร่างได้ ตรงนี้เวลาเจอ mirror match ครับ จะค่อนข้างยุ่งยากนะ เพราะว่า เอฟเฟกห้าอย่างเงี้ย เวลามันสั่งรวบครับ มันจะ เล็งเป้าใช่ป่ะ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะตีตัวเนี้ย เราก็จะทำไม่ได้ครับ เพราะว่าพอเราตีปุ๊บเขาก็รวบคืน ทำให้สู้ลำบากนะ แต่ว่ามันมีวิธีแก้ครับ แต่ตอนนี้ ไดนามอนโดครับ เอฟเฟกความเก่งของมันนะ ถ้าเกิดมาขึ้น turn ฝั่งข้ามได้เงี้ย มีเทคที่ว่าเตะกับ deck ด้วยใช่ป่ะ แล้วก็มีเอฟเฟกของอันนี้ speed สองครับ tribute การ์ดไปนี้ แล้วก็เอามอนพิธีกรรมหนึ่งตัว จากในหลุมครับ เลือกได้ว่าจะเอาขึ้นมือหรือ special ขึ้นมา พอเลือกเป็นหนึ่งนะครับ ก็เลยหนึ่งขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็จะได้เปิดหัว deck ห้าใบ หาของต่อ หนึ่งครับ เปิดหาหาของ เป็นห้านะครับ มีห้าตัวเดียวที่เราขึ้นได้ ไม่มีปัญหานะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์บอร์ดละ ตัวนี้ตั้งการสองตัวด้วย ก็คือค่อนข้างน่ารำคาญครับ เราจะสั่งรวบก็ไม่ได้ เพราะว่าตั้งกันอยู่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราตีเข้าไปครับ ปึ้งเนี่ย มันจะสั่งรวบเราคืนได้ ซึ่งทำให้เราลำบากครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ เพราะเราเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว เอฟเฟกต์เชฟครับ ชี้เลย แล้วก็หนึ่งครับ สั่งรวบนะ สั่งรวบคู่กับเอลก่อนเลยขั้นแรกครับ เพื่อทำเป็นสามครับ เดี๋ยวสามเล่นต่อ เชฟขึ้นมาครับ แล้วก็เอฟเฟกของสามตัวหนึ่ง แม็กซี่นะ แม็กซี่ถือว่าดีครับ เผื่อเราพลาดพลังครับ เรายังสามารถใช้ ไอ้จานเนื้อครับ ทีบีแม็กซี่ทิ้งครับ เพื่อลงสองไปจิ้มใบเคาน์เตอร์เขาทิ้งได้นะ เพราะว่าเรา negate ก็จริงครับ แต่มันจะ negate แค่ turn นี้ ถ้าไปถึง turn หน้าเราก็จะลำบากอยู่ดี รีมูฟครับ แล้วก็เล็งเป้าครับ เอฟเฟกสาม ชี้เชฟด้วย แล้วก็แปลงร่างเลย ตรงนี้เราจะยังแปลงกับมอนเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่า point สำคัญสำคัญของเราคือเราจะห้าลงมาใช่แล้วก็ห้าครับ tribute ลงหก หกล้างบอร์ด สองตัวครับลงห้า ห้า search ครับ แล้วก็เชฟสเปรย์เครื่องแปะที่ Pendulum Zone แล้วก็ว่าต่อเลยครับห้ามาจากเอฟเฟกต์มอนครับเป็น speed สองสั่ง tribute เชฟขนมหวานทิ้งไปเลย tribute ครับ ลงเป็นหกนะ เชฟเครื่องแปะครับ เอฟเฟกต์ห้าก็ search search เป็นสามขึ้นมาเผื่อได้เล่น แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกต์ของเชฟเลย เมื่อลงด้วยเอฟเฟกต์ของเพื่อนมันครับ tribute ทั้งบอร์ดได้ก็ tribute ทิ้งหมดเลยครับตั้งตีตั้งกันไม่สนละ ตรงนี้ว่าต่อครับไอ้กับดักเคาน์เตอร์ครับถ้ามันยังอยู่ก็ยังอันตรายอยู่นะเพราะงั้นเราต้องจิ้มทิ้งไปเลย ตัวนี้ครับใจเร็วไปนิดนะจริงๆควรจะตีก่อนนะเอา damage แต่ว่าช่างมันครับ นิดๆหน่อยๆที่เราต้อง tribute หกทิ้งครับเพื่อที่เดี๋ยว end phase นะ end phase field จะเก็บกลับเข้า deck ใช่ไหมล่ะพอหกอยู่ใน deck ปุ๊บ ก็เราก็ยังใช้ห้าครับ tribute มาสองข้ามแล้วก็ยังล้างบอร์ดได้ต่อนะเผื่อเขาตุกติก สองครับจิ้มหลังเพื่อความชัวร์ แล้วก็ตีครับ ไอ้ damage ก็ ลดลงนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ main สองครับสามนี่ไม่ประโยชน์ละใช้เฟกของ field เลยยัดหนึ่งจั่วหนึ่ง จั่วดีมากๆครับทานเซียนนะเวลาสู้กับ mirror match เนี่ยทานเซียนเป็นแบบที่ดีมากๆเพราะว่า ถ้าเกิดเขา ตีหรือเขาอะไรเงี้ยครับเรารอให้เขา chain จะแปลงร่างก่อนครับแล้วเปิดทานเซียนยัดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนิ่งอยู่ตรงนั้นเลยนะเพราะว่ามันสั่งใช้ไปแล้วอะไรประมาณนี้ เซทานเซียนครับแล้วก็ end phase เลย อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับยัด receive หนึ่งใบแล้วก็ยัดหกครับเพื่อที่ห้าจะได้ใช้ใหม่อีกรอบหนึ่ง จั่วเป็นดวนครับดวนก็ถือว่าดีนะตานี้จั่วโกงมากๆจั่วได้ของเล่นรัวๆเลย ไม่ค่อยดีตรงที่ว่าเราต้องเสียเคาน์เตอร์ไปตั้งแต่แรกๆนะ เธอฝั่งข้างครับ main หนึ่งอ่ะไม่มีของครับเพราะว่าเราตัดของเล่นเขาไปเยอะนะเพราะว่าถ้าเกิดบอร์ดมันแตกเนี่ยแล้ว field เขาไม่อยู่ด้วยการรีของกลับมามันจะค่อนข้างยาก ตัวนี้ก็ไม่เป็นปัญหาครับ เข้า turn เลย เพราะไงเราปิดได้อยู่แล้วครับห้าพันสองนะ ใช้ดวนครับสเปรย์ตัวนี้โดนแม็กซี่ครับแม็กซี่ก็ช่างมาแล้วครับเพราะว่าจะไม่มีตาต่อไปให้เขาเล่นละ และด้วยความที่เป็น deck เชฟครับมันไม่มีไม่มีตัวโดดจากมือหรอกสเปรย์เลย ฝั่งเราฝั่งเขาครับ เชฟ search จันบา แล้วก็เอฟเฟกของ ตัวห้าครับเพราะตัวนี้เราเล่นต่อตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นแม็กซี่ครับ เราก็เล่นเท่าที่จำเป็นครับไม่ต้องไปเล่นเยอะนะอย่าไปโลภมากตัวนี้เราปิดได้เราก็ปิดเลยครับเอฟเฟกห้าครับ tribute ก็เป็นหกครับแล้วก็ battle เลย ตีครับไล่ damage เหมือนเดิม เรียบร้อย เพราะว่าถ้าเกิดเขารอดหรือยังไงครับ เราก็ใช้พิธีกรรมจานปลาบนมือใช่ ทีบิวหกลงสี่ครับ แล้วก็ end phase อ่ะจะยัดได้เหมือนเดิมนะทำให้เรามีของเล่นเรื่อยๆในขณะที่เขาจะตั้งบอร์ดได้ยากมากๆละ ก็จะมาดีครับเวลาเจอ deck เดียวกันครับต้องคอยระวังนะเพราะว่าบางทีเราเล็งเพลินครับจับจิ้มไปจิ้มมาเงี้ยแล้วโดนเขารวบคืนอาจจะแพ้ได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck พ่อครัวฝั่งตรงข้ามนะครับก็ จัดมาค่อนข้างแปลกๆนะครับน่าจะยังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเองอยู่ครับเพราะว่าสัดส่วนหลายๆใบค่อนข้างประหลาดนะ ก็ใบแรกครับ แม็กซีสองครับดิเวเนอร์สอง อูราลัสหนึ่งครับอูราลัสไทยหนึ่งก็แปลกนะเพราะเขาต้องเผื่อที่ไปใส่พวกเซตเนี่ยครับ ไอเดียเยอะมากแล้วก็มันจูกอสครับมันจูกอสอะถ้าจะใส่อะไปใส่ดิเวเนอร์สามเก่งกว่านะ มีปากกาครับเทียนไข ไอหัวหอมนิบิลูครับเชฟครับเชฟใส่หนึ่งใบครับอันนี้ถือว่าผิดพลาด มากๆนะเพราะเชฟเก่งที่สุดครับอย่างที่บอก ต่อไปก็เป็นสองครับเออหนึ่งใส่สอง แล้วก็สองใส่หนึ่งครับสัดส่วนจะคล้ายๆกันนะครับแต่เขาจะใส่ห้ากับหกอย่างละสอง ก็ก็ขับเปลืองที่นะ เบอร์เกอร์ครับ เบนเทนแล้วก็หกสองใบ มีถ้วยใหญ่ด้วยถ้วยใหญ่นี่ก็ทิ้ง search มั้ง ใช่ไหมสามารถมันมีเทคที่ว่าทิ้งใช่ไหม อันนี้ครับโชว์การ์ดใบนี้ทิ้งมือหนึ่งใบสเปรย์เพื่อนมันออกหนึ่งตัวมาพอสเปรย์ปุ๊บเอฟเฟกเพื่อนมันก็จะมีเทคที่ว่าเมื่อโดนสเปรย์แล้วก็โชว์ search อะไรพวกนี้เล่นไปเรื่อยๆทันเดอร์โบฮาร์ปี้ครับ มี preparation นะ search มอนเก็บเวท แล้วก็สปาเกตตี้ครับ search มอนกับ search เวทขึ้นมือ ฟิลสองใบครับ แล้วก็เป็นเวทพิธีกรรมของแกงพวกเทียนไข่ครับพิธีกรรมเรียกใครก็ได้ จัดปลาสองครับจัดเนื้อหนึ่ง ชี้นิ้วสองชี้ดาบหนึ่งครับแล้วก็ดวลครับเนี่ยครับความผิดพลาดครับคือเขาใส่ดวลกับ เชฟครับแค่อย่างหนึ่งนะซึ่ง ลำบากครับเมนูก็ไม่ได้ใส่นะอาจจะเพราะว่าเขาใส่ของได้เยอะอยู่แล้วก็เป็นไปได้ ทานเส้นหนึ่งครับแล้วก็เคาน์เตอร์สองใบ เอ็กต้าครับก็ มีแค่เบนเทนครับกับกับแบกนะที่เหลือจะไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะใส่มาไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็มีเดน่ามอนโดครับกับเอลท่านี้ค่อนข้างเก่งนะเดี๋ยวก๊อปไปเล่นมั่ง ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเด็กเชฟนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ